ลงมาได้
เสียบ่เสียไปเสียเลย ลูก เอาไปเอามาโอนเงินให้เขาเป็นตัวเป็นแสนกว่า
ไหนอ่ะ
นี่แม่หันร้านนา มันออกฮ้อน
นี่บุญไปใส่จ้ะไปหาปลาจิ
บ่นอนอยู่บ้าน ขั้นนะ ฉันบ่เหยียฉันบ่ปั้นเด้ปั้นขาบีแค่ฉันปั้นกกขาเพียมันตายแล้ว
ได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะใช่เกิด เขาบอกเบอร์ไม่รู้จักก็ต้องรับ
นี่แม่หันร้านนา มันออกฮ้อน เฮ้ยจะเชียร์เนาะ คนสอนตรงไหนมันสิลงสอน
ผู้ใดสอนมัน
นี่ละมันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ยามันเป็น ฉีดมาตะพุ่นละตะตัดอ้อยอยะบ่อยู่พุ่นละถ้าไม่เป็นจักเที่ย มันก็บ่ใครเป็นดอกโดนๆมันค่อยเป็น
เป็นรถไหมเนาะ
เพราะว่าจะเป็นแต่ยามคนหลายๆแล้วกูจะอายคนใช่ไหม เป็นยามคนหน่อยๆที่มันใครอยู่เด้สนุก ยังไงหูเที่ยวกับ
ไปบ้านยังนอน ได้เวลาได้เวลาลง นี่ เวลานอนกินคนนอน
นี่บุญไปใส่จ้ะไปหาปลาจิ
บ่นอนอยู่บ้าน ป้าก็ไปโอนเงินให้เขา แม่นเด้ไปลงโอนโอ้ฮ้อนแล้วมันน่ะข่อยมันน่ะ
ห่อนเดี๋ยวหลังไปแดด
เนี่ยเออเมียออก
ได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะใช่เกิด เขาบอกเบอร์ไม่รู้จักก็ต้องรับ
ยามันเป็น ฉีดมาตะพุ่นละตะตัดอ้อยอยะบ่อยู่พุ่นละถ้าไม่เป็นจักเที่ย มันก็บ่ใครเป็นดอกโดนๆมันค่อยเป็น
เคยเห็นอยู่ คุณทำไมไม่ไม่ชำระเงินคุณเอาไปแล้วสันวางเสียเงินหยังธนาคารกรุงไทยคุณกู้ไปแล้วไม่ใช่หรือคุณปาวิตา ตัวมาตัวเอาเอาตัว
ปั้นนะ ฉันบ่เหยฉันบ่ปั้นเด้ปั้นขาบีแค่ฉันปั้นกกขาเพียบันมันสิตายหลาย
เพราะว่าคือเป็นที่กี่ลงสอนยังไงพนันที่เรียกว่า ไม่รัก นี่เป็นอยู่
หาเรื่องหินค่ะ
สั่งเด้อ สั่งเด้องามงาม
มีแบบให้ทำแต่
ไม่ได้ผักขมาปะม้าปฏิบัติมากัน ที่หาตะลุงผัก
ลูกว่าแม่โอ้แม่ว่าลูก อันนี้เขาบ่บ่จมหมดคนเดียว
อ่า
อันปั้นอยู่ในคณะเจ้า
ก็พูดเรื่องปั้นนี่แหละเนี่ย
เราเรื่อง
อืม อืม
ยืดเขาเหยียด
เขาบอกคุยแค่สองนาทีเคยยังนั่นเดี๋ยวเนาะบอกว่าต้องคุยกับเขา
บอถามบาไปซื้อได้ละมันได้ปิดไปเลย
นี่ล่ะย้ายได้คุยน่ะอันที่อันน่ะ
ได้ปิดไปน้ำอืม
อันที่เติมมือน่ะ
ยินบ่
อันอันอีหยัง
ปาก
มีเงินไหนอัน เอ๊ะปั้นขาโกคาน่ะ ปั้นดีแข้งน่ะเออส่วนน้องน่ะเหยียดดีก็ออก
คือบักเทพไปเลี้ยงหัวน้ำเด้ออืมกูไปบ่ได้ขากูปั้นขากูปั้นขากูปั้น
ก็ยากจากหน่อย ปั้นปั้นข่อยปั้น
เหลือเยอะอยู่คุณล่ะสองเข่งคุณล่ะ
เหลือสองสามเคียง อืม
ว่าขาปั้นเราก็ย้อมไหล วันนี้ปั้นไปปั้นมาได้ไปฉีดยาน้ำมอนมอนใหม่
บ่ได้จะเชียร์เนาะ คนสอนตรงไหนมันสิลงสอนยังไง
ผู้ใดสอนมันน่ะ
ตรงนี้รักกันเฮ็ดเต๊ะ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 
มันก็แตะแตะแตะมันก็เรื่องของหมานบ่ใหญ่
อืมล่ะเคยเห็นคนสอนไปสอนเชียร์เนาะ
นางท้องมาได้ตึงเลยนอนอยู่เลยน่ะ
เอามือเศร้าเลยไม่นอนเนาะ
นางที่ไล่กับนางท้องตึงน้ำตายังย้อนไหม
อืม น้ำตา ได้เวลาลมนะ
ในเวลา คักก็เด็กน้อยแล้วสินะ
บ่ได้จะเชียร์เนาะ คนสอนตรงไหนมันสิลงสอนยังไง
ผู้ใดสอนมันน่ะ
ตรงนี้รักกันเฮ็ดเต๊ะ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 
เอาคือคนละเขียวกับยา ยายสอนคือบ่ใส่สักคือคนละเขียว
ลูกว่าแม่โอ้แม่ว่าลูก อันนี้เขาบ่บ่จบ
โอ้โทรหาสุเทียหรอก ให้
อาบน้ำ นี่น้ำเพชรเราก็บ่มาหรอกเช้านี้มา การกินแล้ว นอนถึงบ่าย
บอกว่าเลี้ยงหาต้อง
นอนตั้งแต่ตอนหลับ
ไม่เวลานอนกินคนก็นอน
เขาบอกคุยแค่สองนาที แต่ยังนั่นเดี๋ยวบอกว่าต้องคุยกับเขา
นี่แหละย้ายเด็กนี้น่ะอันที่อันเนี่ย อันที่เติม น่ะ
ยินบ่
อันอันป้า
เพราะว่าคือเป็นที่อยู่ลงสอนยังไงพนักที่เรียนยังว่า เอาไปไป เอาไปทุกละ ไปละกันนี้ ตังเด้อ ตังเด้องาม
ไม่บอกให้ทำ
ไม่ได้พาก็มากปากมามันที่ไม่มากัน ที่หาตะลุมาก็ เฮ้ยเชียร์เนาะ คนสอนตรงไหนมันสิลงสอนยังไง
ผู้ใดสอนมัน
นี่ละมันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด คุณทำไมไม่ชำระเงินคุณเอาไปเรียวสันมาเหมือนหนังธนาคารกรุงไทยคุณกู้ไปแล้วไม่รู้คุณเอาแต่
ให้ไม่นี่น่ะจะได้ไปยกเลิกนี่น่ะ
ที่มาเอาไปกูไม่รู้กู
แต่ว่าขันมาแปลกๆก็กดทิมหมดแล้วก็รับ
เงินนะมันโอน
ไหนอ่ะ
แม่เป็นคนไม่ให้เจ้าแจงจ้า
เอามาได้ไหน
เอ๊ะเสียงร้อนเสียง
น้าใคร
ว่าขาปั้นเราก็ย้อมไหล อันนี้ปั้นไปปั้นมาได้ไปฉีดยาน้ำมอนมอนใหม่ ท้องมาได้ตึงเลยนอนอยู่เลยนะ
เอามือเศร้าเลย
นางที่ไล่กับนางท้องตึงตายังย้อนไหม
ในเวลาลม
ในเวลา คักก็เด็กน้อยแล้วสิ
มาบ้าน
โทรศัพท์ มีเงินในโทรศัพท์ดอก
ไม่ขาดไป
ใจแม่แม่ของขับก็เป็น
โอนโอนว่าเปลี่ยน
เสียเสียเสีย